เตารีดไอน้ำหม้อต้ม SURE รุ่น SR-1H และรุ่น SR-2H เตารีดไอน้ำหม้อต้มอุตสาหกรรมรูปทรงทันสมัย มีทั้งแบบจำนวน 1 หัวเตารุ่น SR-1H และจำนวน 2 หัวเตารุ่น SR-2H โดยจะมีให้เลือก 2 ระบบได้แก่ เตารีดระบบไฟฟ้าและไอน้ำ และระบบไอน้ำล้วนค่ะ สามารถใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง โดยจะมีระบบปั๊มน้ำเข้าหม้อต้มเองโดยอัตโนมัติ หรือผู้ใช้งานสามารถเติมน้ำได้เองโดยไม่จำเป็นต้องหยุดพักเครื่องค่ะ เพราะมีพัดลมระบายความร้อนอยู่ที่ตัวเครื่อง ข้อดีของเตารีดไอน้ำหม้อต้ม คือไอน้ำแรงทำให้รีดเรียบง่าย ช่วยประหยัดเวลาในการรีด และช่วยลดปัญหาหยดน้ำรั่วซึมขณะรีด และลดปัญหาหน้าเตารีดเกิดการอุดตันจากตะกันค่ะ ด้วยกำลังหม้อต้มที่สูง จึงเหมาะสำหรับทั้งใช้ในโรงงานการเมนต์ โรงแรม ร้านซักอบรีด และในครัวเรือนค่ะ โดยตัวเครื่องจะมีล้อทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวก พร้อมตัวล็อกล้อไม่ให้เครื่องขยับขณะกำลังใช้งานค่ะ โดยทั้งสองรุ่นมีความดันไอน้ำอยู่ที่ 0.35 ถึง 0.4 MPa ใช้ไฟบ้านขนาด 220 โวลต์ จะแตกต่างกันเพียงกำลังของหม้อต้มและถังพักน้ำค่ะ โดยระบบไฟฟ้าและไอน้ำรุ่น SR-1H จะมีกำลังหม้อต้มอยู่ที่ 3 กิโลวัตต์ รุ่น SR-2H กำลังหม้อต้ม 4.5 กิโลวัตต์ หากเป็นระบบไอน้ำล้วนรุ่น SR-1H กำลังหม้อต้มจะอยู่ที่ 4 กิโลวัตต์ และรุ่น SR-2H กำลังหม้อต้มจะอยู่ที่ 5.5 กิโลวัตต์ค่ะ ในส่วนของถังพักน้ำรุ่น SR-1H จะไม่มีถังพักน้ำภายในตัวเครื่อง ผู้ใช้จะต้องใช้ถังน้ำมาวางไว้ข้างตัวเครื่อง โดยเอาท่อดูดน้ำและท่อปล่อยน้ำทั้งสองเส้นหย่อนลงไปในถังน้ำ จากนั้นทำการเปิดเครื่อง โดยตัวเครื่องจะทำงานแบบระบบน้ำวน เพื่อดูดน้ำจากถังเข้าสู่หม้อต้มโดยอัตโนมัติค่ะ รุ่น SR-2H จะมีถังพักน้ำภายในตัวเครื่อง รุ่นนี้จะต้องต่อก๊อกเข้ากับตัวเครื่องโดยตรง โดยเครื่องจะปั๊มน้ำเข้าเองโดยอัตโนมัติ และในรุ่น SR-2H แบบ 2 หัวเตา จะมีสวิตช์ควบคุมหัวเตา ผู้ใช้สามารถเลือกได้ว่าจะใช้งานเพียง 1 หัวเตาหรือ 2 หัวเตาค่ะ เตารีดระบบไฟฟ้าไอน้ำและระบบไอน้ำล้วน จะมีขนาดหน้าเตารีดที่แตกต่างกันค่ะ โดยระบบไฟฟ้าและไอน้ำหน้าเตารีดจะมีขนาด 20 คูณ 11.7 เซนติเมตร น้ำหนักของหัวเตา 2.3 กิโลกรัม เป็นน้ำหนักที่กำลังพอดีต่อการใช้รีดผ้า เพราะจะทำให้ผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องออกแรงกดเยอะ ผ้าก็เรียบได้ค่ะ และมีแผ่น safety บังไอน้ำระเหยโดนมือขณะรีด สวิตช์พ่นไอน้ำอยู่ใกล้บริเวณนิ้วโป้งทำให้สะดวกต่อการกดใช้ไอน้ำค่ะ และยังสามารถปรับความร้อนได้ถึง 4 ระดับ ส่วนระบบไอน้ำล้วนขนาดหน้าเตารีดจะมีขนาด 19.5 คูณ 13.5 เซนติเมตร และมีน้ำหนักหัวเตาเพียง 2 กิโลกรัมเท่านั้นเองค่ะ แผงควบคุมจะประกอบไปด้วยสวิตช์เปิดปิดไอน้ำ ปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง สัญญาณแจ้งว่าเครื่องกำลังทำงานอยู่ สัญญาณแจ้งการปั๊มน้ำ สัญญาณแจ้งการต้มน้ำ และสัญญาณแจ้งเมื่อน้ำหมดค่ะ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วให้ผู้ใช้ทำการปิดเครื่องแต่ยังคงเปิดสวิตช์ไอน้ำไว้ เพื่อให้ไอน้ำที่ค้างอยู่ภายในเครื่องระบายไอน้ำออกมา จากนั้นรอให้น้ำในหม้อต้มเย็น หรือสังเกตจากเกจความดัน หากเกจอยู่ที่ 0.0 ถึง 0.1 MPa จึงค่อยเปิดก๊อกเพื่อปล่อยน้ำที่เหลืออยู่ภายในหม้อต้มทิ้ง เพื่อป้องกันการเกิดตะกันน้ำและช่วยยืดอายุการใช้งานค่ะ
การใช้เตารีดไอน้ำควรใช้คู่กับโต๊ะรองรีดแบบมีลมดูดและมีฮีตเตอร์ยี่ห้อ SURE เนื่องจากโต๊ะมีระบบลมดูดเพื่อดูดผ้าให้แนบไปกับตัวโต๊ะ ป้องกันผ้าเคลื่อนและลดการยับในขณะที่รีดทำให้รีดได้ง่ายและเร็วกว่าปกติ
และยังมีฮีตเตอร์ที่จะปล่อยลมร้อนอุ่นๆบนโต๊ะ เพื่อป้องกันโต๊ะและแขนรีดเกิดการชื้นจากไอน้ำของเตารีด จะมีระบบฮีตเตอร์ทำความร้อนขนาด 1,000 วัตต์ ช่วยสร้างความร้อนอุ่นๆกระจายไปทั่วทั้งแผ่นโต๊ะ และแขนรองรีดตลอดเวลาการใช้งาน เพื่อป้องกันโต๊ะและแขนรองรีดไม่ให้เกิดความชื้น หรือเกิดเชื้อราจากไอน้ำของเตารีดค่ะ ในรุ่น SR-1201 ที่มีแขนรองรีด จะช่วยเพิ่มความสะดวกและความรวดเร็วในการรีดแขนเสื้อ ขากางเกง โดยผู้ใช้สามารถขยับแขนรองรีดให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการได้ตามความถนัด หากผู้ใช้ขยับแขนรองรีดมาอยู่ด้านหน้าเพื่อใช้งาน ระบบลมดูดจะเปลี่ยนการทำงานไปมีลมดูดบริเวณแขนรองรีดแทน และเมื่อผู้ใช้หมุนแขนรองรีดกลับไปเก็บที่ตำแหน่งด้านหลัง ระบบลมดูดจะสลับมาทำงานที่หน้าโต๊ะโดยอัตโนมัติค่ะ